เอาละค่ะ ฝนยังตกอยู่นะเนี่ยที่บ้านเด็กฝนตกไหมคะ ฝนตกไหมคะ อ้าวล่ะค่ะ ตกนะคะเริ่มตกกันหมดแล้วบ้านข้าวหอมก็ตกใช่ไหม บ้านครูอังเพิ่งมีคิวตกนี่แหละอ่ะเดี๋ยวครูอังจะให้เด็กๆดูนี่เดี๋ยวเด็กๆดูนะ แล้วเด็กๆพูดตามด้วยนะ เด็กพูดตามด้วยนะ พร้อมหรือยัง พูดตามด้วยนะ
รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน รถขึ้นสะพาน รถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา
รถเลี้ยวขวา
ช้ากระตุกช้ากระตุกช้ากระตุก รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน รถขึ้นสะพาน รถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา ช้ากระตุกช้ากระตุกช้ากระตุก
จำได้ยังคะ จำได้ยังคะ จำได้ยังคะเด็กๆคะมาพูดตามครูอังใหม่ รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน รถขึ้นสะพาน รถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา รถเลี้ยวขวา รถช้ากระตุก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  เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ จะให้ครูอังสอนหรือจะให้พี่ตัวอะไรสอนนะเมื่อกี้ตัวอะไรนะ ตัวอะไร ตัวอะไรเมื่อกี้รู้ไหม รู้ไหมคะตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ยที่ครูอังให้สอนเมื่อกี้ อ่ะดูใหม่ เดี๋ยวให้แมวสอนแล้วกันเด็กๆจะได้ฟังแมวพูดเนาะดังๆเลย พูดตามเจ้าแมวเหมียวเนาะพร้อมหรือยัง แมวหาย
รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน
และคูณใช่
รถขึ้นสะพาน รถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา ช้ากระตุกช้ากระตุกช้ากระตุก รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน รถขึ้นสะพาน รถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา ช้ากระตุกช้ากระตุกช้ากระตุก
อ้าว ได้ยังคะ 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 อ้าวถ้าได้แล้วนะ ครูอังก็ไม่รู้มันตัวอะไรแรคคูนแมวหรือหมามันดูไม่ออกเลย นะคะอ้าวคราวนี้ดูเขาเต้นนะแล้วเดี๋ยวต้องเต้นเหมือนเขาเลยนะถ้าใครไม่เต้นนะเฮ้อเต้นเหมือนเขาเลยนะมีคน เต้นเลยนะเดี๋ยวครูอังจะเปิดให้ดู เป็นไงคะ เป็นไงคะ ชอบไหม ชอบไหม ถ้าชอบนะ เต้นให้เหมือนเขาเลยนะ เวลารถแว้นน่ะ รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา ทำให้เหมือนเขายืนขึ้นเลยทุกคนเลย เอาคุณแม่ยืนขึ้นด้วยนะ มีคนไม่ต้องมาหัวเราะเลยวันนี้มีคนอยู่บ้าน มีคุณต้องเต้นแล้ว อ้าว ที่บ้านโอเชียนยืนหมดทุกคนเลยนะ ยืนหมดทุกคนเลย เป็นรถตุ๊กๆเลยนะ ทำท่าตามพี่เขาเลยนะ พร้อมหรือยัง พร้อมไหมนะ
รถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 อ้าวรถตรงตรงขับไปรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา
เป็นไง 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 ทำยากมากเลยเหรอครับ อ้าว ก็รถตุ๊กตุ๊กก็ปกติไง รถขึ้นสะพานนักเรียนก็ทำท่ารถขึ้นสะพาน รถลงสะพานนักเรียนก็ลงสะพานใช่ไหมคะ รถเลี้ยวซ้าย เอาทางซ้าย รถเลี้ยวขวา ใช่ไหมคะ ก็เหมือนรถแว้นที่เราเต้นเพลงอะไรกันนะ รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา รถชักกระตุกกระตุกกระตุก อ้าว จับเอวคุณแม่ทุกคนเลย เชิญค่ะ จับเอวคุณแม่ยืนขึ้นค่ะ ไม่เป็นไร เราร้องเพลงกันเอง เดี๋ยวเราร้องเพลงกันเอง ไม่เป็นไร พีท เดี๋ยวจับเอวคุณยายเลย ทุกคนนะคะ คุณแม่ยืนนำนะคะ ถ่ายรูปคุณอันดูด้วยนะ เธอทำด้วยนะคุณเธอ ข้าวหอม เร็ว ที่บ้านโอเชียนทำทุกคนนะ ต่อคิวยาวเลยนะ พร้อมหรือยัง แม่เหนื่อย <laughs> ไม่เป็นไร ร้องตุกตุกเด็กๆพูดตามครูอังก่อน รถตุกตุก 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 รถขึ้นสะพาน รถขึ้นสะพาน รถลงสะพาน รถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้าย ทำท่ารถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา ทำท่าแว้นเลยนะ แว้นเลยนะ รถเลี้ยวขวา รถชักกระตุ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 ก โอเค ได้หรือยัง ฟ้าใสจับเอวแม่หรือยัง มันก็เหมือนแมวเนาะ และคุณก็เหมือน ครูอังไม่รู้ตัวอะไร <laughs> อ้าวละค่ะ จับเอวแม่นะ พร้อมนะ อ้าว เด็กๆร้องเพลง แล้วก็ เด็กๆร้องเพลง ทำตามเขาเลยนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเตรียมตัวเลย จับเอวเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ
รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 อ้าวรถตุ๊กตุ๊ก บ้านตุ๊กตารถเลี้ยวสะพานรถโค้งสะพาน
เป็นไง ได้ยัง <laughs> ได้หรือยังคะ อ้าวได้ยังคะ เด็กๆคะคุณแม่เต้นหรือเปล่าคะบอกด้วยนะคะ อ่ะอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย พร้อมเลยนะตอนนี้ <laughs> ไม่มีท่าแล้วนะทำเองนะอ้าวพร้อมกันเลยร้องเพลงดังๆด้วยนะครูอามจะรอฟังเสียงนะคะร้องเพลงดังๆเลยนะแล้วก็ ทำท่าอิสระของเราเลย <laughs> มีคุณแม่ <laughs> แม่ทำหรือยัง พีก็ออกกำลังกายไงถูกแล้วถูกแล้วอ่ะเร็วฝนตกหนักแล้วเอาอีกครั้งหนึ่งดังๆเลยนะ
รถตุ๊กตุ๊ก ผ่านรถผ่านรถเลี้ยวสะพานรถโค้งสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 อ้าวรถตุ๊กตุ๊กบ้านตุ๊กตารถเลี้ยวสะพานรถโค้งสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา
เก่ง เก่ง สนุกไหมพี่เขาเต้นสนุกไหม พี่เขาเต้นสนุกไหม พี่เขาเต้นสนุกไหม นะพี่เขาเต้นสนุกไหมคะ คราวนี้เราไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนเพลงนะเราจะเปลี่ยนนะเป็นรถตุ๊กๆเราไม่เอาแล้วบรรทุกถ่านเราจะเปลี่ยนกลายเป็นเพลงว่ารถตุ๊กๆบรรทุกไข่ นะคะรถตุ๊กๆบรรทุกไข่รถขึ้นสะพานรถลงสะพานนะคะรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวารถมันชักกระตุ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 กเอานะ ทีนี้เราไปบรรทุกไข่นะไม่บรรทุกถ่านแล้วนะพร้อมๆกันดังๆเลยนะคะ1 2 3รถตุ๊กๆเลย รถดังๆเลยค่ะอัดให้ดูด้วยนะคะ รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา อ้าวชักกระตุกให้มันกระตุกหน่อยนะคะกระตุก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 เลย เป็นไงไททัน เหนื่อยไหม ตาเต้นแทนค่ะ ไททันเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมไททันแม่เหนื่อยไหมเล่นไม่เลย เธอแม่เต้นหรือเปล่าเธอจ๋า โอ้เขาให้กระตุกนะคะไม่ได้ให้ตดปูดปูดนะคะคุณเธอค่ะ เขาให้กระตุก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 นะไม่ใช่ตดปูดปูดปูดนะคะ เอาละค่ะมีใครไม่เต้น ทีมกว่านี้คุณแม่เต้นหรือเปล่าทีม13ฮะ พอใจแม่เต้นหรือเปล่า <laughs> รู้สิก็เสียงเธอตดมาถึงนี่แล้วได้ยินเสียงเธอตดไงปูดปูดอยู่เนี่ย แม่เต้นนิดเดียวเหรอแม่ไม่สู้สิพอใจแม่เต้นข้าวหอมแม่เต้นหรือเปล่า ข้าวหอมมีคุณมัวแต่หัวเราะคนอื่นได้เต้นหรือเปล่ามีคุณ นะมีคุณได้เต้นหรือเปล่า นะ มีคุณได้เต้นหรือเปล่า ฟ้าใสเป็นไงสนุกไหม อ่ะ ฟ้าใสข้าวหอมใครเต้นกับข้าวหอมล่ะ อ๋อเต้นนิดนึงอ่ะ อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายเป็น พอเปลี่ยนเป็นรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกไข่ รถขึ้นสะพานรถลงสะพานบรรทุกไข่ระวังไข่จะตกมาแตกนะคะไข่ตกมาแตกห้ามตดนะคะห้ามตกนะห้ามตดนะคะตกมาแตกไม่ได้เพราะฉะนั้นรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาเอาให้เหมือนรถแว้นเลยนะรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวารถมันช้ากระตุกกระตุกกระตุกอ้าวพร้อมหรือยัง ใครพร้อมแล้วตบมือดังๆหน่อย พร้อมหรือยัง พร้อมกันอ้าว1 2 3รถ อ้าวพร้อมๆกันเลยจับเลยรถตุ๊กตุ๊กเลย จบหรือยังคะ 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 ตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากเลยค่ะตบตัวเองด้วยค่ะ สุดยอดเลย มาพร้อมๆกันมาอ่านหนังสือพร้อมกันสระอะไรคะจำได้ไหมเอ่ย อันนี้สระอะไรคะ สระอะไรคะ สระอีพร้อมๆกันมออีมี ตออีตี สออีสีสีเอกสี หออีผีชออีชี ทออีทีดอ